จงยิ้มและหัวเราะให้กับคนที่กำลังด่าและเยาะเย้ยเรา สวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาฟังธรรมะ ธรรมดา ท่านฟังไม่ผิดนะครับ จงยิ้มและหัวเราะให้กับ คนที่เขากำลังด่าและเยาะเย้ยเรา คนที่เขาด่าเรา หรือว่าเขาไม่ชอบเรานะครับ เขาก็คงจะ มีความโกรธอยู่ในใจ นะฮะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ความโกรธอยู่ในใจ หากเราโกรธ กลับต่อเขานะครับ และเราด่าเขา เราไปชวนทะเลาะกับเขานะ ก็ไม่เป็นผลดีกับเรานะครับ ไม่เป็นผลดียังไงนะครับ ไม่เป็นผลดีอย่างแรกก็ ในเรื่อง ภายในจิตใจของเรานี่แหละครับผม ถ้าเรามีความโกรธ ความแค้นนะครับ ความอาฆาตพยาบาทกับเขา ที่เขากำลังโกรธกำลังด่าเราอยู่นะ นี่แหละ อย่างแรกไม่เป็นผลดีกับตัวเราเอง อย่างที่สองครับ อะไรเสียเวลานะครับ เราอย่าเอาเวลาอันมีค่าของเราเนี่ยไป สูญเสียกับ ความโกรธ ที่จะโกรธให้กับเขาที่ไปทะเลาะกับเขานะครับ เรายิ้มให้กับเขาเลยดีกว่านะยิ้มให้กับเขาอยากด่าอยากว่าอยากเยาะเย้ยนะครับนะฮะเชิญเลยนะครับ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อตัวเขาเองนั่นแหละ ตัวคนที่กำลังด่ากำลังเยาะเย้ยเรานะครับ เป็นความ เขาก็จะมีความทุกข์ใจของเขาเองนะฮะเราไม่ได้เป็นไปเป็นทุกข์อะไรกับเขาเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จาก ในซีรีส์ที่ผมเคยดูนะครับ ซีรีส์ผมเคยดูซีรีส์สามก๊กเนาะ ตอนที่ กุนซือท่านหนึ่งนะครับกุนซือท่านหนึ่งชื่อซูมาอี้นะครับ ได้ไป ตั้งรับวางแผนตั้งรับ กองทัพที่กำลังยากตาทัพเข้ามานะครับของขงเบ้งแห่งจกก๊กเนาะ ขงเบ้งกำลังจะเดินทัพมาต่อสู้ ซึ่งจะต้องเข้ามาโจมตี ค่ายทหารของ สุมาอี้นะครับ สุมาอี้รู้ว่าสู้ไม่ได้นะครับ ตัวเองด้อยกว่า หรือว่า ยังไม่พร้อมที่จะสู้ยังไงก็ตามนะฮะ ทางขงเบ้งก็ส่งแม่ทัพมายั่วยุด่า เสียหายหายสาดเสียเทเสียเพื่อจะ หวังให้สุมาอี้นั้นโกรธแค้นนะครับ หวังให้สุมาอี้นั้นโกรธแค้น แม่ทัพของสุมาอี้ก็เป็นอันโกรธแค้นนะครับโกรธแค้นลูกน้องของสุมาอี้เนี่ยโกรธแค้นนั้นทุกคนมาบอกสุมาอี้ว่าท่านแม่ทัพทำไมท่านไม่ออกรบ จวนแล้วจวนเล่านะครับ นะฮะ เขาก็เป็นคนอดทนเขาไม่โกรธเขาไม่ตอบโต้ใดๆนะฮะ คราวนี้ มีสิ่งที่หยามหน้ากันมากที่สุดเลยก็คือทางขงเบ้งเนี่ยส่ง ชุดสตรีมาให้นะครับสุมาอี้สวมซะ ถ้าอย่างเป็น บ้านเราก็เอามึงเอากระโปรงไปนุ่งซะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ส่งคราวนี้ขงเบ้งก็ส่งทูตมา เอา ชุดของสตรีมาให้กับสุมาอี้นุ่งนะครับสุมาอี้ก็เห็นชุด ยิ้มล่าอะไรครับมาเอาชุดมาสวมนุ่ง แล้วก็บอกว่าโอ้ชุดนี้นี่สวยงามมาก ฝากขอบคุณขงเบ้งด้วยนะ ทูตคนนั้นก็ พูดไม่ออกเลยนะครับ กลับไปรายงานขงเบ้งว่า สุมาอี้เอาชุดไปสวมใส่แล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณขงเบ้งมากที่ส่งชุดมาให้ขงเบ้งเป็นอันทุกข์ใจเองครับว่าทำอะไรสุมาอี้ไม่ได้เลย ขงเบ้งถึงกับกระอักเลือดเลยนะครับ โกรธจนแบบกระอักเลือดไปเลยเนาะ นี่แหละครับ ทำไมเราถึง ต้องยิ้มนะฮะยิ้มหัวเราะให้กับคนที่เขากำลังด่ากำลังเยาะเย้ยกำลัง ชวนเราทะเลาะอะไรต่างๆนะครับเราไม่ชวนทะเลาะกับเขานะครับเราหนีไม่ใช่เราหนีปัญหานะครับเราไม่อยากเสียเวลา อันมีค่าของเราที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะ ว่าคนเรานั้นเกิดมาเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายของทุกท่านของทุกคนนะฮะเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับผมก็ นะ ฝาก เรื่องราวดีๆไว้เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมนะ มีวิธีหนึ่งถ้าท่านโกรธ หรือว่าท่านไม่มีสมาธินะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีที่จะช่วยให้ท่านมีสมาธิได้ เร็วขึ้นนะครับ เป็นการทำสมาธิของผมเองโดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธินะครับ อย่างแรกเลยนี่ครับ มือมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างดูครับ นี่ ครับ เปลี่ยนข้างอีกครับนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นการฝึกสมาธิให้กับเรา นะครับ ไม่ใช่ฟ้อนรำนะครับนี่เป็นการทำสมาธิ ทำไปเรื่อยๆนะครับสัก1 นาที2 นาทีก็ได้นะครับ เราจะมีสมาธิ ฝากช่องบีทครับไว้ด้วยนะครับผมนะฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยกดปุ่ม ระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ มีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องเล่าต่างๆเนาะ แชร์กันฟังแชร์กันสู่กันฟังให้ฟังหลายๆเรื่องราวนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ